สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะ วันนี้ก็ถ้าใครดูจาก ตัวคลิปที่แล้วนะว่างบ 1,500 บาทซื้อสเปครถที่สามารถเล่นได้ทุกรุ่นได้หรือไม่ ผมก็ทำมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้เราจะมาเปิดดูรีวิว ด้านในนะฮะว่าชุดเฟืองสำเร็จเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะฮะแต่ละรุ่นระหว่าง อันนี้ จริงๆมัน for AR แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ใช้ได้ทั้ง Super 2 VS VZ I TZX Super SX เอ้ยไม่ใช่ Super TZ นะฮะ หมดเลยยัง Super 1 ได้ไหมก็ยัดได้นะฮะ น่าจะหมดแล้วนะเอาเฉพาะถ้าเอาเฉพาะรถที่เล่นกันก็ AR VS VZ AR VS VZ Super 2 อันนี้รถหลักที่เขาชอบเอามาใช้แข่งกันนะฮะ TZX นับด้วยก็ได้ อันนี้ก็จะเป็น for FMA แต่จริงๆก็พวกตระกูล Super X Super XX ก็ใส่ได้นะฮะ เพราะว่ามันต่างกันแค่ขับเผา โอเค เราจะมาเปิดดูแต่ละอันกัน ใครที่มาดูคลิปนี้คลิปแรก เดี๋ยวจะแปะท้ายงบ 1,500 ซื้อสเปครถที่วิ่งได้ทุกรุ่นนะฮะ แต่วิ่งดีหรือเปล่านั้นอีกเรื่องหนึ่ง ไอคลิปนั้นผมแค่จัดแค่ว่าสเปครถที่มันลงได้ทุกรุ่นเฉยๆแต่ไม่ได้การันตีว่าจะเล่นได้ จะชนะทุก จะชนะนะฮะขึ้นอยู่ที่คนแข่ง ชุดที่ผมจะแกะเป็นชุด AR นะฮะมีอะไร รหัสจะเป็น 15456 นะครับ จริงๆชุดนี้มันก็ ทำมาก่อนพวก VZ ออกอะแหละ ในนี้มีอะไรบ้างเรามาดูกันนะฮะ สิ่งที่จะได้มาในชุดนี้นะ จะเป็นเกียร์ 5.1 4.2.1 4.1 3.7 3.5 นะฮะ ก็จะมีตามนี้เลย ส่วนตัวนี้เป็นคาร์บอน ถ้าซื้อแยกต่างหากเนี่ย มันจะมีชุดของมันเนี่ย เป็นแบบนี้เพียวๆเลย 2 ชิ้น 80 บาทมั้งไม่รวมส่วนลดนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดผมจำราคาไม่ได้นะไอ้แยกเดี่ยวเนี่ย แล้วก็จะมีชุดเฟืองที่จับคู่มานะฮะ คู่หนึ่งนะฮะ เหลืองฟ้า เหลืองเขียว เขียวอ่อน น้ำเงิน น้ำเงินตรงนี้ น้ำเงินคู่นี้ 5.1 แล้วก็น้ำตาลก็จะคู่สีแดง สีแดงกับสีดำนะฮะ แล้วก็จะมีตัวแกนฟูออเรสที่ว่าลื่นๆผมเรียกแกนดำ แล้วก็ลูกปืน AO 620 ซึ่งถ้าซื้อแยกต่างหากเนี่ย มันจะขาย 2 ตัวในราคา 300 กว่าบาท แต่อันเนี้ยมันจะมีให้เลยนะฮะ อันเนี้ยแล้วก็มีขับเพลาเขียว ถ้าซื้อแยกกันก็จะแยกเดี่ยวๆ ชิ้นละ 80 มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ส่วนอันนี้มันก็จะแยกคู่ จะจับเป็นคู่กับมัน ดำ น้ำตาล บวกลูกปืน ลูกปืนกลมๆธรรมดา ไม่ใช่ AO 620 นะ มันตกประมาณชุดละ100 ก็ตีไปเลย อันนี้ 100 เอ้ย อันนี้ 100 เฉลี่ยนะ 100 100 100 200 300 400 500 580 600 กว่าบาทนะฮะ พวกนี้ 600 กว่าบาท แต่เขาขายรวมในชุดเดียวนะฮะ เซตนี้เซตเดียวเลย ในราคาเท่าไหร่ก็ 400 ก็จะประหยัดงบไปสำหรับมือใหม่หัดเล่น แล้วก็มันเป็นรหัสหนึ่งก็เท่ากับว่ามันผลิตออกมาได้เรื่อยๆ แต่ว่าส่วนใหญ่คนไม่ค่อยซื้อกันมั้ง ไม่รู้สิ ผมเห็นบางทีลงประกาศขายตามกลุ่มพวกเซตพวกนี้ไม่ค่อย ก็มีคนรับนะ แต่มันไม่ได้เหมือนแบบรับกันเยอะ ใช่ เพราะว่าเฟืองมันสมมติถ้าคนเล่นมานานแล้วเขาก็จะแบบไม่ค่อยแบบน่าสนใจแล้ว เพราะว่ามันมีกันทุกบ้านแล้วอะ คือมีกันนักแข่งมีกันทุกคนแล้วพวกเนี้ย อันนี้สำหรับ for beginner นะฮะ ถ้ามือใหม่ก็มีไว้สักชุดก็ดีนะฮะ อันนี้เราก็จะมารีวิวของอีกอันหนึ่งก็จะเป็น 15516 อันนี้มาตอนสมัย FMA เข้าใหม่ๆเลยนะ ผมจะแกะให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ขออนุญาตไม่ฉีกนะฮะ เพื่อความสวยงาม อันนี้ต้องใช้เครื่องมือละ พอดีมันติดกับฉลาก มันจะแกะยากนิดนึง โอ้ ตายละ ติดกับตัวไอ้นี่ ตัวกาวนะฮะ เหนียวน่าดูเลยนะฮะ โอเค ดึงเท่าที่ดึงได้แล้ว เพื่อไม่ให้ตัวซองเสียหายเยอะนะฮะ มาเปิดดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะ เหมือนของ ตัว AR ที่แกะเมื่อกี้เลยนะฮะ เพิ่มไม่มีอย่างเดียวคืออันนี้มันเป็นเฟืองส้มที่ให้เฉพาะมาสำหรับพวก Super X Super X Super X X Super FM แล้วก็ FMA นะฮะ พวกตระกูลขับหน้ากับพวกตระกูล Super X นะฮะ แล้วเพิ่มเติมมาก็คือตัวขับเพลาแกนยาวนะ เนี่ย ที่เหลือเหมือนกันหมดเลย แต่ว่า มีแค่ตัวนี้เข้ามาที่มันไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าถามว่าตัว คาร์บอนมันใส่ร่วมกับ Super X หรือว่ามอเตอร์อื่นได้ไหม ได้ แต่ว่า ตัวสีส้มใส่กับตัวอื่นได้ไหม โครงอื่นได้ไหม อันนี้ไม่เคยลอง แต่ผมคิดว่าน่าจะได้ เพราะว่าขนาดสีดำยังใส่ข้ามรุ่นได้ ชมพูส้มก็ไม่น่าจะใส่ข้ามรุ่นได้แล้วนะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ คอมเมนต์กันได้ ถ้าบอกว่า เอ้ย สีส้มมันใส่ร่วมกับโครงอื่นไม่ได้นะ มันต้องใส่เฉพาะโครงที่มันให้ไว้ เสนอได้นะฮะ อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกัน จะได้เป็นความรู้ของผมเนาะ สรุปว่าแทบไม่ต่างกันเลย เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะฮะ เปลี่ยนแปลงแค่ตัว เนี้ย กับตัวนี้นะฮะ ฉะนั้นหมายความว่าไง หมายความว่า ความรู้สึกผมคิดว่าซื้อชุดใดชุดหนึ่งก็ได้ สมมติว่าชุดใดมันขาดก็ซื้อชุดหนึ่ง ชุด อีกชุดมาก็ได้ แล้วเพิ่มเติมคืออะไร เพิ่มเติมคือว่าไปซื้อขับเพลาแยกนะฮะ ขับเพลาแยกรหัสอะไรก็นี่ไง อันนี้ของสีเขียว หัวเขียว อันนี้ของหัวฟ้านะฮะ รหัสตามนี้ไปเลือกซื้อกันได้ราคาไม่แพง โอเค คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะฮะ รีวิวชุดเฟือง แกะดูให้คร่าวๆเลยจะได้รู้กันเลยว่าข้างในมีอะไรบ้างเนาะ เผื่อเป็นการตัดสินใจ แต่ถามว่าเด็กใหม่มีไหม มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ ไม่ได้มีความจำเป็นมาก แต่ว่ามีก็ดี เพราะว่า อย่างที่ผมบอกว่าชุดเฟืองมีชุดทุกอย่างมันสัมพันธ์กันหมด ชุดเฟือง เฟือง มอเตอร์ ล้อนะฮะ สามสิ่งนี้มีความสัมพันธ์กัน ฉะนั้นหมายความว่าการที่เรารู้ หลักการใช้เฟือง หลักการใช้สนาม หลัก คือเห็นลายสนามแล้วรู้ว่าเราควรจะใช้มอเตอร์อะไร ใช้เฟืองแบบไหน ใช้ล้อแบบไหนเนี่ยมีผลต่อการวิ่งนะฮะ ไม่ใช่แบบว่า อ่ะ ฉันให้มาแต่เฟืองตามกล่อง เนี่ย ฉันจะวิ่งได้เร็วทุกสนามก็ไม่ใช่นะฮะ ทุกอย่างสัมพันธ์กันหมดเลยนะฮะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ อ้อ ก่อนลืมสวัสดี ผมบอกว่าชอบถูกใจกดติดตามได้นะฮะ สนับสนุนค่าไหลก็ดูโฆษณาให้ผมหน่อยเนาะ หรือว่าถ้าใครอยากสนับสนุนถาวรก็สมัครสมาชิกนะฮะ เป็นค่าไหลในการทำคลิปรถต่อๆไปนะครับ หรือไม่ก็โดเนทโดยตรงได้นะฮะ มีลิงก์ด้านล่าง สมัครได้ถ้าพร้อมเพย์ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะฮะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ